สวัสดีค่ะทุกคนผมชอบ Bokeh TV นะคะวันนี้ เรามาเล่นสระว่ายน้ำที่ pool villa บ้านเรานะคะเพราะว่าแม่หมุนบอกนะคะ
ใช่ pool villa หลังบ้านนี่แหละข้างบ้านนี่แหละลูก ปลอดภัยไร้โควิดเลยนะคะ
ดูหน้าคุณพ่อคุณพ่อ
อภินันทนาการจากพ่ออัมมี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 ของโบเก
ใครใครใครไม่นะไม่นะ
้
พ่อไม่ให้จ่ายให้นะอุ้ย
ฮะ
หยอก
พ่อจ่ายไปแล้วทุกคน พ่อก็พูดหยอกไปงั้นนะคะ เอาเล่นในโชว์ซิโชว์สเต็ปหน่อย
โอเคค่ะทุกคน step คือนี่แค่นี้ค่ะทุกคนตอนนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบายหยอกหยอก
มันไม่สนุกเลยไงก็เสียใจ
น้ำน้ำกระจาย น้ำกระจาย เชิญ สเต็ปที่สองคือการดำน้ำมุดน้ำโชว์นะคะ ว่าน้องโบเก้จะได้นานแค่ไหนนะคะ ขึ้นมาแล้วค่ะทุกคน
คือจะบอกให้
จะบอกว่า
โบเก้กลัวแบบ ถ้าโบเก้ไหวโบเก้ไหวอยู่นะแต่ถ้าโบเก้ทำไปอีกอ่ะมันอาจจะหมดลมหายใจก็ได้
เราจะ
มือเหี่ยวแล้ว ไปก่อนนะ มามามาโอเคนะคะทุกคนเราได้อีกแล้วไม่เป็นไรกันนะกันนะโอเคค่ะทุกคนเรานะคะก็จะได้สักทีโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้
สนุกไหมคะลูก สนุกไหม
สนุกมากเลยนี่คุณแม่หนูจะทำให้ดู
สนุกมากเลย เออทำไรอ่ะ
แต่ก่อนนะคะตอนที่หนูทำแบบนี้น้องมันไม่เป็นไรเลยมันก็ลอยปกติแต่ตอนตอนนี้ มันเริ่มจะจมจมจมแล้ว เฮ้ยช็อตนี่ อยู่ตรงนี้เลยคน ตะโกนนะคะทุกคนมันลอยปกติเนาะแต่ตอนนี้ทุกคนมาดู
มันจะเอียงเอียง
ไม่มันเอียงทุกฝั่ง
ใช่น้องโบเก้ทำเองหรือเปล่า
ไม่ได้ทำ ได้เลย นี่แค่นี้ก็
โอเค บ๊ายบาย